แบบที่สอง Package Package กลุ่มเล็กอ่าวงเล็บด้วยนะราคามิตรภาพไม่ใช่เลี้ยวขวาตรงสระบุรีนะอันนั้นก็คือ <laughs> ไปโคราชแล้วไปขอนแก่นแล้วนะครับบ้านผมเองนะครับอันนี้คือ Package กลุ่มเล็กหมายความว่าเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยผมต้องเรียนตามตรงว่าเอ่อลูกค้าเนี่ยมีหลายสเกลที่ให้ทางผมเนี่ยนะครับไปจัดให้ทาง Thai Cleanroom เนี่ยไปจัดนะครับมีตั้งแต่อ่า SME เล็กๆเลยไปหากลางไปหาใหญ่ไปหาแบบใหญ่มากแบบอ่าอะไรแบบนี้มีทุกแบบเพราะฉะนั้น ผมก็ ดูแล้วเนี่ยคือถ้าเป็นลูกค้าที่เป็นขนาดกลางๆหรือใหญ่ขึ้นไปเนี่ยเขาก็ถามว่าทุกคนก็อยากประหยัดหมดแหละเพียงแต่ว่าเขาไม่ค่อยมีปัญหาหรอกจริงๆลึกๆแล้วนะครับแต่ว่าเรามามองว่าเฮ้ยเราเราผมเองก็เป็นแบบเป็นไมโคร SME ใช่ไหมครับอ่าไปเป็นเป็น SME เป็นไมโคร SME ผมก็คิดว่าเฮ้ยผมก็ต้องสนับสนุนคนที่อ่าเป็นทีมขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็นผู้ให้บริการผู้รับเหมาผู้เชี่ยวชาญ อ่ะใครก็ตามที่อยู่ในอยู่ในอยู่ในเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อปาร์ตี้หรืออยู่ในเอ่อ ลักษณะการทำงานที่เกี่ยวข้องกับตรงเนี้ยนะครับเราก็ต้องแบบเออต้องสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับหรือพยายามแบบอ่า เขาเรียกว่ามีบริการหรือว่าลดราคาลดค่าใช้จ่ายลงบ้างอะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็เลยอ่าจัดตรงนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับอ่ะมาดู ปกติแล้วเนี่ย in-house training เราเนี่ยโดยกลมๆเนี่ยเราจะให้เรียนสิบท่านขึ้นไป อ่ะหรืออาจจะไม่ถึงก็ได้ไม่ได้บังคับว่าต้องมีสิบพอดีนะถ้าแต่ถ้าถ้าแต่ท่านไม่ถึงแต่ถ้าท่านไม่ถึงสิบท่าน เราก็จะทำอะไรเราก็จะ อ่าคิดเหมาจ่ายไงนึกออกไหมเราก็จะเหมาจ่ายสมมุติว่าท่านมีเจ็ดแปดท่านเงี้ยผมก็จะคิดสิบท่านอยู่ดีหรือท่านแบบอาจจะเกินไปคนเดียวสองคนเนี่ยบางครั้งผมก็ ดูแล้วแต่ลูกค้าว่าเล็กใหญ่หรือว่าสถานการณ์การต่อรองกันก็อาจจะอาจคิดราคาให้ไปประมาณอย่างนั้นนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเรามีคนน้อยอ่ะ สองคนสามคนสี่คนอะไรเงี้ยผมก็เคยแบบอยากจะทำนะว่าเอ้ยถ้ามีคนน้อยก็คุยกันได้นะอะไรต่างๆผมก็เคยประชาสัมพันธ์ตรงนี้ไปแล้ว นะครับก็เคยบอกไปแล้วเคยประชาสัมพันธ์ไปแล้วแต่ว่าเอ่อ เรียกว่า เอ่อ ยังไม่ได้มีคนแบบกรุ๊ปเล็กอะมาคุยสักเท่าไหร่ส่วนมากจะเป็น in-house training แบบเป็นสิบเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือโอกาสแบบเพิ่มเติมช่องว่างตรงเนี้ยเข้ามาอีกว่าเฮ้ยเราจะมีคนเดียวก็เดียวไปเลยนะครับแต่ถ้าเรามีสักสองคนสามคนหรือเราชวนเพื่อนมารวมกัน เรียกว่าเราก็ แชร์กันไปอ่าค่าเรียนต่อหัวมันก็จะถูกลงอันนี้ผมพยายามขยายความนะเพราะว่าจริงๆมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรอยู่แล้วเพียงแต่ว่าก็ถือโอกาสทำคลิปเนี่ยแล้วมาขยายความตรงนี้มาเล่าเพิ่มเติมอ่ะโอเคในเรื่องของสองคนอ่าสองคนแบบสองคนเนาะ Package กลุ่มเล็กสองคนชวนเพื่อนมารวมได้แชร์กันก็คิดไป หมื่นสองพัน ต่อวันต่อหัวข้อนะครับสองคนนะต่อต่อเอ่อ หมื่นสองเนี่ยก็จะเหลือคนละหกพันใช่ไหมอ่าถ้าสามคนเนี่ย เหลือหมื่นห้าต่อวันนะต่อหัวข้อก็จะเหลือแค่คนละห้าพันใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเรียนสองวันขึ้นไป เอาราคาตั้งตรงเนี้ยในแต่ละอ่าแบบสองคนสามคนอะไรก็ตามเนี่ยแล้วก็ลดทันทีเอ่อยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกินเกินสองวันไปอีกส่วนลดเนี่ยเดี๋ยวคุยกับผมหลังไมค์อีกทีว่าเท่าไหร่แต่มันก็ต้องมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นึกออกไหมถ้าเกิดเป็นสามวันผมอาจจะลดให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้อะไรแบบนี้หรือถ้าท่านดูแล้วอุ๊ยอาจารย์อยากเรียนคอร์สเนี่ยอย่างน้อยสี่คอร์สแหละสนใจหมดเลยมี psychrometric chart อีกการควบคุมความชื้นนู่นนี่นั่นอ่ะเอาเลยถ้างั้นสี่วันก็จัดวันกันไปอาจารย์ขอเป็นสัปดาห์ละสองวันได้ไหมจะได้ไม่ต้องเดินทางบ่อยเรื่องที่พักเรื่องอะไรมันจะมีผลนะสัปดาห์ละสักสองวันนัดกันอ่ะสองรอบสอง week เรียน week ละสอง สองวันจบอ่ะโอเค หรือถ้าไม่ได้จริงๆเรียนสัปดาห์ละวันก็ยังได้เพียงแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันจะมีบวกค่าน้ำมันมีอะไรเข้าไปด้วยอันนี้ผมพูดถึงศาลายาก่อนแต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงว่าผมต้องคิด service charge เรื่องน้ำมันเรื่องอะไรต่างๆที่พักเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะอันนี้เอาแบบกลมๆก่อนนะครับ โปรโมชั่นนี้ส่งท้ายแล้วนะโปรโมชั่นนี้ฟังดีนะครับหมดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้เท่านั้นในการสมัครรับโปรโมชั่นนะครับท่านจะมี process ขอไปเสนอราคา process เอ่อเปิด พี โอ จ่ายเงินอะไรก็ตามต้องจบภายในภายในธันวาไม่งั้นไม่ได้นะครับถือว่าเป็นบทบท Package โปรโมชั่นนะครับถือว่าปีหน้าว่ากันใหม่แต่โปรโมชั่นนี้ถึงแค่ปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเป็นทางออกให้แบบนี้ครับสำหรับคนที่เห็นโฆษณานี้หรือ ดูคลิปนี้อยู่เนี่ย สามารถที่จะสมัครก่อนสมัครชำระเงินก่อนนะครับแล้วท่านค่อยเรียนภายหลังนะครับ สมัครชำระเงินก่อนแล้วท่านค่อยเรียนภายหลังหมายความว่าอ่า เป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากให้เรียนในปีนี้แหละท่านไหนสะดวกเรียนปีนี้ก็เรียนเลยแต่ว่าท่านที่ไม่ดูและไม่ทันติดงานติดภารกิจอะไรก็ว่าไปหรือพลังงานหมดในปีนี้แล้วไม่เรียนไม่ไหวแล้วปวดหัวงั้นก็เอารับ Package ตัวนี้นะครับอันนี้ผมชี้เป้าให้เลยนะผมอุตส่าห์ทำเป้าทำช่องมาให้นะว่าเฮ้ยคนที่เห็นคลิปเนี้ยก็จะได้โอกาสใครที่ไม่ได้ดูคลิปนี้หรือไม่ได้ดูโฆษณาตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ทราบนะก็จะไปรอปีหน้าแล้วก็รอไปต่อแล้วก็จ่ายราคาปกติแต่ว่าคนที่เห็นโฆษณาเนี้ยก็จะได้เปรียบว่าเออว่ะสมัครไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเรียนแต่ต้องบอกกันนะครับไม่ได้คืนเงินนะคือคือท่านต้องหาเวลาเรียนแล้วก็ต้องเอ่อจัดเวลาที่จะเรียนตามกำหนดการไม่เกินสามสิบเอ็ดมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็คือสมัครสิ้นสุดณปีนี้นะครับยังเหลือให้ท่านอีกสามเดือนที่ท่านจะนัดหมายกับผู้สอนก็คือผมเนี่ย